EP ที่ 2 คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น มาต่อกันที่เคล็ดลับที่ 9 มีธุรกิจเป็นของตัวเอง กระแสเงินของธุรกิจแต่ละประเภทนั้นแตกต่างกัน รายได้แปรผันตามระดับความสามารถในการสร้างความพึงพอใจ ยิ่งทำให้คนอื่นรู้สึกพึงพอใจได้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้รับเงินมากเท่านั้น พนักงานขายในร้านจะได้รับรายได้ตามความสามารถในการขาย เจ้าของร้านจะได้รับรายได้ตามจำนวนเงินที่ลูกค้ายินดีจ่าย ส่วนตัวเราก็ได้รับรายได้จากการมอบสถานที่ทำงานให้และการทำให้คนจำนวนมากพึงพอใจ ถ้าเราเข้าใจว่ากระแสการไหลของการเงินเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง เราก็จะประสบความสำเร็จในธุรกิจได้ไม่ยากเลยนะ และนี่ก็คือแก่นแท้ของธุรกิจ เราควรสร้างสรรค์วิธีทำให้คนอื่นพึงพอใจในแบบของตัวเองขึ้นมานะคะ ธุรกิจคือการนำเสนอสินค้าหรือบริการที่มีคุณค่ามากพอให้คนอื่นยอมจ่ายเงินซื้อ กำไรเท่ากับความพึงพอใจของลูกค้าที่แสดงออกผ่านตัวเงิน ธุรกิจที่ดีต้องไม่หวังกอบโกยเพื่อกำไรระยะสั้น แต่ควรทำให้ลูกค้าพึงพอใจเพื่อที่พวกเขาจะยอมจ่ายเงินให้เราไปชั่วชีวิต ก็จริงนะ หลายคนอาจจะเคยแบบเห็นว่าทำไม อย่างร้านอาหารเนี้ยก็จะมีลูกค้าประจำที่แบบร้านนี้อร่อย หรือว่าจริงๆแล้วนอกเหนือจากความอร่อยอาจจะเป็นแบบบริการที่ดีน่าประทับใจ คนก็เลยกลับมาใช้ซ้ำนะคะ มันก็เป็นความพึงพอใจของลูกค้าแหละเนาะ หรือแบบถ้าประทับใจมากๆก็อาจจะมีทิปให้พนักงานประมาณนั้นนะ เคล็ดลับที่ 10 ฝึกใช้ตะเกียงวิเศษของอลาดินให้ชำนาญ มีหลายเรื่องที่เราหวังไว้แล้วมันกลายเป็นจริงนะ ส่วนบางเรื่องก็ไม่กลายเป็นจริง นั่นแปลว่าเรายังไม่รู้จักวิธีที่ทำให้ฝันเป็นจริง แต่เราก็ต้องมีความกล้าที่จะฝันหรือหวังต่อไปเรื่อยๆนะคะ แม้มันจะยังไม่เป็นจริง คนทั่วไปเนี่ยไม่แม้แต่จะคิดด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการคืออะไร และแน่นอนว่าไม่ยอมลงมือทำด้วยนะ ทั้งๆที่แค่หัดถูตะเกียงให้ถูกวิธีความฝันก็เป็นจริงได้แล้ว นอกเหนือจากความฝันนะคะ เราฝันได้ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้ความฝันเลยเนี่ย ก็คือการลงมือทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงนะคะแต่ถ้าอยากค้นพบเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต อยากมีชีวิตที่แสนวิเศษ เราก็จำเป็นต้องตั้งเป้าหมายนะ ในหนังสือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นเล่มนี้นะคะ เขาก็ให้ความสำคัญกับการตั้งเป้าหมายมากเลย เพราะเขาเชื่อว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ซึ่งตองว่ามันก็จริงนะคะ เคล็ดลับที่ 11 ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เคล็ดลับที่สำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จก็คือการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบนโลกใบนี้ไม่มีใครสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตามลำพัง แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกก็ยังต้องพึ่งพาคนอื่นเลยนะ ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว แน่นอนว่าบางเรื่องเนี่ยเราอาจทำด้วยตัวคนเดียวได้ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรขอความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วย คนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขจะคิดอยู่เสมอว่าเวลามีจำกัด จึงเลือกทำในสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือทำสิ่งที่ตัวเองชอบและใช้ความสามารถที่มีอยู่เพื่อช่วยเหลือคนรอบข้างแต่ชีวิตมนุษย์ไม่ได้ยืนยาวนะคะ เราจึงไม่สามารถเรียนรู้ทุกเรื่องจำเป็นได้ด้วยตัวคนเดียว ซึ่งถ้าอยากประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต้องทำงานกับคนที่เก่งกว่าตัวเองให้มากเข้าไว้นะ เคล็ดลับที่ 12 เข้าใจคุณค่าของการมีชีวิตคู่ ในบรรดาความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา ที่มีความรักและความไว้ใจให้แก่กันถือเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด เพราะว่ามันสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้เลย ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสามีภรรยาเป็นปัจจัยที่สำคัญมากต่อการเป็นเศรษฐีนะคะ ถ้าอยากเป็นเศรษฐีแล้วก็จงแต่งงานกับคนที่มั่นใจว่ารักมากที่สุดและสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างชั่วชีวิต เพราะว่าบางทีนะคะ ไอเดียต่างๆ ไอเดียดีๆเนี่ย หรือว่าความเหนื่อยล้าต่างๆ ก็มักจะถูกเยียวยาด้วยคู่ชีวิตนะ เหมือนแบบให้กำลังใจแก่กัน ไม่ว่าจะเป็นในวันที่เราท้อ ในวันที่เรามีความสุข สุขก็สุขไปด้วยกัน ทุกข์ก็ทุกข์ไปด้วยกัน แบบเหมือนยังมีอีกคนคอยรับฟังเรา แล้วก็คอยยื่นมือฉุดให้เราขึ้นไปจากหลุมความเศร้าต่างๆ เคล็ดลับที่ 13 นะคะ สร้างจิตสำนึกของเศรษฐี การมีจิตสำนึกแห่งความมั่งคั่ง เราต้องคิดว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง คนเราสามารถร่ำรวยขึ้นได้เรื่อยๆ ชีวิตของคนเราจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์ของตัวเอง ชีวิตของเราจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์ของตัวเองในใจนี่แหละ ยิ่งเราวาดภาพของตัวเองให้ดูดีมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งดึงดูดความสุขความสำเร็จและความมั่งคั่งได้มากเท่านั้น คนที่คิดว่าตัวเองสามารถร่ำรวยได้ เราก็จะยิ่งรวยขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนที่คิดว่าตัวเองไม่มีโชคเรื่องเงิน ชีวิตนี้ก็ไม่มีทางรวยหรอกนะ อันนี้มันเหมือนกับหลักที่ตองเคยพูดนะคะ ว่าแบบความคิดมันดึงดูดนะ สมมุติว่าเราคิดสิ่งใดเนี่ย เราก็จะได้สิ่งนั้น แต่มันก็ไม่เสมอไปนะคะ คือมันเป็นหลักของจิตวิทยาเหมือนแบบเราคิดสิ่งนั้นมากๆ อยากได้ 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 มันก็สั่งจิตแล้วว่าแบบ อ่ะ ต้องทำยังไงถึงจะได้สิ่งนั้นมาประมาณนั้น แต่ใดๆก็ตามนะคะ ถ้ามัวคิดแล้วไม่ลงมือทำยังไงก็ไม่น่าได้ ถ้าอยากประสบความสำเร็จสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการนึกภาพชีวิตตัวเองที่ปรารถนา แล้วกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกังวลและความหวาดกลัวที่เกิดขึ้น เราไม่ต้องคิดว่ามันจะกลายเป็นจริงทุกเรื่องก็ได้ เพราะสิ่งสำคัญก็คือการลงมือเขียนบนกระดาษที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระแล้วก็ไม่ยอมทำ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ ลองเขียนเป้าหมายไว้ในกระดาษแล้วก็อ่านมันทุกวันมันเหมือนแบบที่ตองได้กล่าวไปนะคะ มันเป็นฟีลแบบจิตวิทยากับแรงดึงดูดนะ มากันถึงเคล็ดลับที่ 14 กล้าตัดสินใจและลงมือทำ เวลาตัดสินใจเราต้องใช้เวลาอย่างน้อยกว่า 5 นาที คนที่ประสบความสำเร็จมักเป็นคนที่ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าการตัดสินใจที่ดีคือการตัดสินใจอย่างทันท่วงที บางคนเป็นคนชอบผัดวันประกันพรุ่ง เลยติดนิสัยยืดเวลาออกไปเรื่อยๆ แต่ตามหลักการนั้นเท่ากับว่าพวกเขาได้ตัดสินใจไปแล้วว่าจะไม่ตัดสินใจ นั่นถือเป็นกับดักที่อันตรายมากที่สุด คนทั่วไปมักกลัวความเสี่ยงนะคะ กลัวว่าตัวเองจะตัดสินใจผิดพลาด ก็เลยไม่ยอมตัดสินใจอะไรเลย แต่คนที่ประสบความสำเร็จรู้ดีว่าไม่มีการตัดสินใจใดที่มีความเสี่ยงสูงเท่ากับการไม่ตัดสินใจอีกแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จจึงกล้าเผชิญหน้ากับความเสี่ยงและความกลัวที่จะล้มเหลว พวกเขาตัดสินใจและลงมือทำอย่างกระตือรือร้นในขณะที่คนทั่วไปเนี่ยเอาแต่กลัวผลเสียที่อาจเกิดขึ้น เลยต้องจมอยู่กับความล้มเหลวไปชั่วชีวิต เมื่อได้ยินอย่างนี้แล้วก็มีอะไรที่ยังไม่ได้ตัดสินใจก็รีบตัดสินใจเลยนะคะ มากันที่เคล็ดลับที่ 15 รู้จักวิธีรับมือกับความล้มเหลว สิ่งที่วัดว่าใครจะประสบความสำเร็จไม่ใช่การไม่เคยล้มเหลว แต่คือพลังใจที่ลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งต่างหาก ความล้มเหลวจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราล้มเลิกความตั้งใจ เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าไม่มีทางประสบความสำเร็จ นั่นแหละก็คือความล้มเหลว เวลาที่ทำอะไรแล้วผลลัพธ์ไม่เป็นตามที่หวัง อยากให้เราคิดว่าตัวเองแค่กำลังพิสูจน์ว่าวิธีไหนที่ใช้แล้วไม่ได้ผลอยู่เท่านั้น ถ้าทำแบบนี้ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลแล้วนะ การจะประสบความสำเร็จได้ต้องใช้พลังมหาศาล อย่าเอาพลังงานที่มีไปจมอยู่กับอดีตหรืออนาคต เพราะสิ่งที่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือการจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน เคล็ดลับที่ 16 ก็คือการมีความฝันนะคะ การมีความฝันเป็นสิ่งจำเป็นมากต่อการประสบความสำเร็จและมีความชีวิตจะเปลี่ยนไปเมื่อไล่ตามความฝัน สิ่งสำคัญคือต้องไม่ลืมที่จะมีความฝันเท่านั้น น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่มักหลงลืมความสำคัญของความฝันไปนะ ความฝันของคนคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนทั่วโลกได้เลยทีเดียว แล้ววันหนึ่งเราอาจจะได้สัมผัสกับพลังของความฝันของตัวเองเช่นกัน มากันที่เคล็ดลับสุดท้ายนะคะ เป็นเคล็ดลับที่ 17 ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจะเป็นเรื่องดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามองมันยังไง มีหลักการหนึ่งที่เชื่อว่ายิ่งเราจดจ่ออยู่กับสิ่งใดมาก สิ่งนั้นก็จะยิ่งถูกดึงดูดเข้ามาหาตัว เพราะว่าคนเรามักนึกถึงแต่สิ่งที่ตัวเองไม่อยากเจอจนเรื่องเหล่านั้นกลายเป็นเรื่องจริงในที่สุด คนที่โชคดีจะเชื่อว่าตัวเองโชคดี พวกเขาจะไม่เคยคิดอยากจะโชคดีเลย สิ่งที่เป็นเรื่องดีเยี่ยมสำหรับคนคนหนึ่งอาจเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับอีกคนก็ได้ ชีวิตเราจะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับเราตีความสิ่งที่เกิดขึ้นยังไง และสามารถนำประสบการณ์นั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้หรือเปล่า อย่างเคล็ดลับที่ 17 นะคะ ที่เขาบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเนี่ยจะดีหรือร้ายก็อยู่ที่เรามองมันยังไงเหมือนแบบ แล้วก็การจดจ่อกับสิ่งใดมากสิ่งนั้นก็จะยิ่งดึงดูดเข้ามาหาตัวนี้มันตรงว่ามันมีส่วนนะ คือมันจิตวิทยาล้วนๆเลยตองเคยดูรายการหนึ่งของต่างประเทศนะคะ ก็จะแบ่ง เด็กออกเป็น2กลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งเป็นสีแดง อีกกลุ่มหนึ่งเป็นสีฟ้า แล้วก็นำขวดแบบนี้มา แล้วก็เอาทรายใส่เข้าไปนะคะ ซึ่งทรายเนี่ยจะติดสติกเกอร์แบบนี้ เป็นทรายชนิดเดียวกัน อีกขวดนึงเนี่ยจะติดเป็นสติกเกอร์สีแดง อีกขวดนึงจะติดเป็นสติกเกอร์ สีน้ำเงิน แล้วสติกเกอร์สีน้ำเงินเป็นทรายที่โชคดี ส่วนสติกเกอร์สีแดงเป็นทรายที่โชคร้าย แล้วก็ทำการแจกจ่ายให้เด็ก5คนเนี้ยเอาไว้ แล้วก็ใช้เวลาวัดผล1อาทิตย์นะคะ แล้วก็ให้เด็กกลับมาบอกว่าการที่มีทรายโชคร้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง และการที่มีทรายโชคดีเป็นยังไงบ้าง เด็กกลุ่มสีแดงที่ได้รับทรายโชคร้ายนะคะ ก็บอกว่าโอ้ยมีแต่โชคร้าย ทำอันนั้นก็ไม่ดี ทำอันนี้ก็ไม่ดี เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวหกล้มเลือดไหลนู่นนั่นนี่ ส่วนเด็กที่ได้รับทรายสีน้ำเงินที่เป็นทรายโชคดีเนี่ย ก็บอกว่าเนี่ยได้แม่ให้กินขนมได้รับลูกกวาด โอ้โหชีวิตดีมาก แฮปปี้มาก แล้วสุดท้ายนะคะ เขาก็เฉลยว่าจริงๆแล้วทรายเนี่ย เป็นทรายชนิดเดียวกัน เป็นแบบเดียวกัน แค่พูดว่าอันนี้เป็นทรายโชคดีกับทรายโชคร้าย มันเหมือนเป็นเรื่องจิตวิทยานะคะ พอเราคิดว่าเรามีสิ่งที่โชคร้ายอยู่ในตัวเนี่ย มันก็ทำให้ทุกอย่างมันไม่ดีเลย แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเรามีสิ่งดีๆในตัวเราเป็นคนโชคดีอ่ะ เราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยลองปรับความคิดของตัวเองนะ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เราก็ปิดท้ายกับบทส่งท้ายของหนังสือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นนะคะ บอกการใช้ชีวิตด้วยความสงบนิ่งเนี่ยไม่หวั่นไหวกับเรื่องใดนี่คือการเตรียมใจที่สำคัญที่สุดไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไรจงเลือกที่สงบนิ่งเข้าไว้ เพราะว่ามันคือวิธีรับมือกับความเป็นจริงได้ดีที่สุดนะ ก็จบไปแล้วนะคะกับหนังสือเล่มนี้คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น จริงๆรายละเอียดของหนังสือเล่มนี้นะคะ มันเยอะมากเลยแล้วส่วนใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามได้ที่นี่ซื้อได้ที่นี่สำนักพิมพ์ We Learn นะ เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ดีมากๆ แต่ว่าตองอาจจะแบบไม่สามารถ อ่านได้ทุกรายละเอียดนะคะ ถ้าหลายคนเนี่ยนำวิธีแนวคิดในหนังสือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นไปประยุกต์ใช้นะ ตองก็คิดว่าเราก็อาจจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะ แบบไม่ยากเกินไป เพราะว่าในนี้นะคะ เขาก็มีทั้งหลักคิดทั้งแนวทางทั้งทุกอย่างแล้วที่แบบ จะช่วยให้เราเนี่ยทำตามสิ่งที่เราฝันตามสิ่งที่เราหวังได้นะ แล้วที่สำคัญก็คือยอดขายทะลุ 3 ล้านเล่มที่ญี่ปุ่นแล้วนะทุกคน โอเคค่ะ แล้วเล่มหน้าเนี่ยตองจะมาอ่านหนังสือเรื่องอะไรให้ฟังอย่าลืมติดตามนะ บ๊ายบาย